โอเคได้ยินแล้วครับพี่
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับโอ้พี่ติดตามด้วยความตื่นเต้น
โอเคครับพี่ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยว อาจารย์เปิดกล้องช่วยรายงานหน่อยนะครับเพราะว่ามันส่งมาแล้วมันมีอะไรน่าตื่นเต้นหลายอย่างเลยอยากจะให้ record ไว้เป็น progress วันนี้ฮะอาจารย์
เดี๋ยวนะครับเปิดกล้องเดี๋ยวผมหาก่อน3 จุด เห็นยังครับพี่ผมเปิดยังเห็นยังครับ
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดครับ
ครับ หาก่อน ข้างบน เดี๋ยวมันยังไม่ขึ้นผมเปิดนะครับพี่หนึ่ง
ก็เป็น อาจจะดีเลย์นิดนะครับ ครับก็วันนี้เป็นวันที่4นะครับวันศุกร์อาจารย์อมรเดชนะครับก็นำน้องๆนักศึกษานะครับมา ร่วมนะครับร่วมกันทำงานให้วัดคำประมงนะครับ ก็เป็นครั้งที่2นะครับเป็นครั้งที่2แล้ว ที่เด็กๆมากันทำงานนะครับเพื่อสังคม เดี๋ยวรออาจารย์เปิดกล้องนี้นะครับ วันนี้น้องๆมา
เหมือน ผมเปิดแล้วนะครับพี่
โอเคเห็นแล้วครับอาจารย์อยากเห็นหน้า
เห็นไหมครับ
อยากเห็นหน้าอาจารย์ก่อนอยากเห็นหน้าอาจารย์ก่อนเดี๋ยวค่อยสวิตช์กล้องนะฮะอยากเห็นหน้าอาจารย์สวิตช์กล้องกลับมานิดนึง
เห็นไหมครับ โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับมาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์มนเดชครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆหน่อยแล้วสวัสดีพี่ๆหน่อย
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็วันนี้อาจารย์อมรเดชแจ้งว่ามีนิสิตและบุคลากรภาควิชาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์
ครับ ครับ ครับครับ
รวมจำนวน10คนนะครับวันนี้กิจกรรมที่มาร่วมด้วยช่วยกันมีอะไรครับอาจารย์
เกินแล้วครับพี่เกิน วันนี้เราก็มา ทำBig Cleaning Day ข้างนอกนะครับแล้วก็งานเก็บนะครับ แล้วก็พยายามจะ ติดตั้งโต๊ะนะครับ ติดตั้งโต๊ะเพื่อให้ได้ลองดูก่อนว่าระดับเป็นยังไงสูงไปหรือเปล่าตอนการติดตั้งเราก็ต้องติดตั้ง4ขาก่อนนะครับเพื่อให้ได้ระดับแล้วทุกตัวก่อนแล้วที่เหลือเราค่อยเอามาใส่นะครับเรามีไกด์4ขาก่อนครับผมส่วนท่อผมยังไม่ใส่นะครับตอนนี้
อืม
ติดตั้งเมื่อระดับได้แล้วเราก็จะสวมท่อแล้วก็เติมน้ำนะครับผม
อ๋อครับ
ครับแล้วก็มีทำธรณีประตูตรงนี้ก็ ได้ backfill ด้วยทราย
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ผม ยังไม่ติดตั้งเนื่องจากว่า เราอาจจะต้องเดินออกเดินเข้าเป็น access ในการทำงานให้ง่ายก่อนนะครับเมื่อมันเสร็จแล้วในการติดตั้งตรงนี้แค่ประมาณชั่วโมงเดียวก็เสร็จครับ น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายกับการติดตั้งประตูด้านหน้าครับ
อืม
ครับ
ครับ
ส่วนสแลนวันนี้ก็พี่โน้นส่งเสียงหน่อยครับโน้น สวัสดีครับพี่โรนอยู่ข้างบนนะครับ
สวัสดี
การมุงสแลนอาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการมุงนะครับ ก็หนึ่งขึ้นที่สูงสองก็คือ
ครับ
ดึงด้วยแล้วก็ตึงด้วยดึงด้วยตึงด้วยประมาณนี้ครับจะต้องใช้เราตึงมากไม่ได้เพราะว่า ตัว frame อาจจะ defect นิดหน่อยนะครับแล้วก็
อ่า
มีความพอดีมันจะ
อ่า
optimize ในตัวของมันเองนะครับทั้งการให้ตัว ของโครงสร้างแล้วก็การให้ตัวของสแลนครับผมครับประมาณนี้ครับพี่
อืมครับ อืมอืม แล้ว ตอนนี้ความเข้มของแสงกับสแลนที่ออกแบบไว้ รู้สึกว่ามีความเย็นไหมครับเย็น รู้สึกได้เลยไหม
ส่วน วันที่ได้เอาน้ำเข้า ทั้งเลยนะครับตื่นเช้ามาโหเจิง และขณะเมื่อคืนไม่ได้เปิดแต่วันนี้เขาก็ยังแบบ เขาเรียกว่า ซึมลงมาในดินเนี่ยมันทำให้เย็นมากๆเลยผม
อืมครับครับ
เราอยู่ในร่ม เย็นครับ
ครับ
ทีนี้เราก็จะมีอย่าง
ตอนนี้
หรือด้านเนี้ยด้านทิศตะวันตกเนี่ย ตอนเย็นสักบ่ายสามเนี่ยแดดตรงนี้จะแรงผมไม่รู้ว่าแสงแดดจากตรงนี้จะวิ่งเข้ามานี้ลึกได้ขนาดไหนเมื่อวานคุณโอ๊ตก็มาดูแล้วก็อาจจะ พี่เติ้งอาจมีแนวความคิดว่าพี่เติ้งว่าบางทีอาจจะต้องมี การฝนด้วยอะไรด้วยอาจจะแลบลงมานะครับที่ประมาณตัวนี้
อืม
เป็นแถวเลยเดี๋ยวเราดูกันว่าจะทำยังไงถึงจะสวยนะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ ก็ทำไปดูไปครับพี่ครับส่วนการปิดด้วยสแลนด้านข้างผมว่าก็ไม่ใช่มีปัญหาอะไร นะครับ
อืมครับครับ
ถ้ามันพับเพราะสแลนมัน2 เมตรหรือ1.80 เมตรถ้าพับมันอาจจะทึบเกินไปเราก็อาจจะต้องม้วนไว้เลยม้วนไว้ที่ขอบบนแบบนี้ครับ แล้วก็ปล่อยชายลงมาครับเดี๋ยวดูอีกทีครับพี่
ครับ ครับ
ก็ต้องทดลองนะครับ
ใช่ใช่ฮะ
ความสูงก็ต้องทดลองนะเดี๋ยวตั้งเสร็จปุ๊บเนี้ยก็จะให้ ทาง คนที่เขา operate หัวร้อยรูในทุกวันเนี้ยมายืนดูว่าสูงแค่นี้ได้ไหมนะครับแล้วก็สับฟากที่เราจะมาเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์กับระยะห่างตรงนี้ไหม นะครับก็ช่วยกันดูครับเราขยับได้
ครับครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับก็จริงๆแล้ว
งานสแลนก็ไปได้ผืนสองผืนสามผืน
จริงๆแล้วคงต้องปรับไปเรื่อยๆเพราะว่ายังไม่มีใครรู้จริงเลยอาจารย์เรื่องของสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็เอา
ครับ ครับ
ต้นแบบมาจากเฟสหนึ่งแล้วก็มาปรับ ซึ่งก็อาจจะมีอีกหลายตัวแปรที่ เกี่ยวข้องอาจจะที่หลวงตาบอกว่า
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าจะเอากล้วยเกล้ยมาปลูกนะครับก็ลองทุกวิถีทางนะครับเป็นทดลองครับเฟส2/1นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
เรามองทะลุไปถึงการก่อสร้างเฟสต่อไปนะครับพี่เช่นด้านนี้นะครับ สมมติว่าด้านนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมี เอากล้วยนี้กลายเป็นตัว protection ของตัวหัวร้อยรูในขณะเราก่อสร้างฝั่งโน้น
ครับ
เห็นไหมครับเราอาจจะทำเสาทำอะไรเชื่อมนู่นนี่กล้วยก็จะบัง ให้ความเย็นตลอดตอนที่เราจะ connect ระหว่าง bay สุดท้ายกับตัวเดิมเนี่ยเราอาจจะตัดกล้วยทั้งหมดแบบนี้ครับเป็นไอเดียครับอันเนี้ยประมาณนั้นมันอาจจะทำให้แบบดูแล้วแบบ ก่อสร้างในภายใต้สภาวะแบบ natural ที่สุดอะไรประมาณนี้ครับพี่
ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ บ่ายสามนะครับบ่ายสามก็คงจะมีการประชุมนะครับเรื่องงานวิจัยหัวร้อยรูเนี่ยคงจะมีอันโนนอีกเยอะเลยอ่ะที่เราจะได้ความรู้ไปด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ สัญญาณทางนู้นอาจจะกระตุกนิดหน่อยแต่ว่าพี่อยากให้ช่วยสวิตช์กล้องขอ ถ่ายเงยข้างบนดูน้องๆทำงานสแลนกันหน่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอยากจะดูว่าไอ้ไผ่สับฟากไอ้สับฟากมาแล้วยังเอ่ย
สภาพฟากยังไม่มาครับ
อ๋อฮะ
ยังไม่มาเนี่ยข้างบนนะครับ
เดี๋ยวลอง ครับครับ
แล้วตอนนี้ก็ ที่มีพี่ล้นมุงอยู่คนเดียวนะครับก็ทีมงานเดี๋ยวตามมาครับ สำหรับน้องๆอาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญในเรื่องของการทายนะครับ
อืม อืม
แต่มาอีกแล้วครับมาอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับนี่คือทีมงาน ช้าแต่ก็ไปได้ด้วยกันครับพี่มันจะเสร็จพร้อมๆกันครับงานสแลนไม่ใช่งานยากครับแต่ว่าเป็นงานละเอียดนิดนึงครับ
แต่รู้สึกพี่ว่าอาจารย์ดูหุ่นน้องๆแล้วเนี่ยน่าจะไม่ค่อยถูกกับงานนะดูหุ่นแล้วเนี่ย
ครับ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านวันนี้หล่อฐานไว้อีกเนี่ยอีก40เดี๋ยวจะต้องมีให้ร้อนเนี่ยหรือว่าทางเขาไปตัดกล้วยมาให้ด้วยนะครับ
<laughs>
มาเตรียมไว้ก่อนกลับบ้านก็จะหล่อฐานโต๊ะไว้ก็จะได้อีกสัก40วันนี้ครับเพราะเราต้องการ120ตอนนี้เรามีแล้ว40 ส่วนโต๊ะเองเนี่ยก็ยังทำสีอยู่ส่วนหนึ่งครับ
ครับ ครับ
ส่วนที่เก็บสีแล้วเราก็เอาเข้ามาครับผม
ครับครับ โอเคเห็นแล้วชื่นใจชื่นใจ
ครับส่วนประตูเนี่ยเดี๋ยวพี่จักมาวันที่7เนี่ยน่าจะทำผมว่าวันเดียวก็ติดได้ละครับ
ครับครับ
ประตูด้านหน้าครับ
เดี๋ยวพี่บุญมาก็คงจะไป18นะเดี๋ยวพี่คงจะไปประมาณนั้นนะฮะประมาณ 18เดี๋ยวคงได้เจอกันแล้วก็
ครับ ส่วนดู ไม่บ้างไหมพี่เดี๋ยวผมพาไป
อะไรนะครับ
แต่ว่าผม แค่ดู ครับ ตำแหน่งปั๊มก็จะห่างจากโรงเรือนหนึ่งนะครับเสาต้นนี้ก็ประมาณสัก40 เมตร40-50
อ๋อ
เมตรนะครับเราก็จะครอสในส่วนที่สั้นที่สุดข้ามถนนก่อน
ครับ
นะครับตอนนี้ที่อาจารย์บุญมาให้ตำแหน่งมาก็จะเป็น
ครับ
reservoir E ตรงนี้นะครับ
อืม
ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะตั้งปั๊มอยู่ประมาณนี้ เห็นมือผมไหมครับ เราจะตั้งปั๊มตรงนี้ โดยการที่ผมก็จะ เทคอนกรีตเดี๋ยวปรับตรงนี้ให้เรียบหน่อย
คือสัญญาณมันไม่ค่อยดีภาพที่มันกับที่อาจารย์พูดเนี่ยมันไม่ได้ไปด้วยกันเพราะภาพมันจะ
เทคอนกรีตแล้วก็เอาโต๊ะที่ผม
froze ตอนนี้มาแล้วโอเค
เดี๋ยวผมนิ่งๆก่อน
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
นิ่งๆก่อนเห็นไหมครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอเคตรงนี้เราก็จะเทคอนกรีต แล้วก็ ไปเลย
อืม
นะเพื่อปั๊มของจันก็ได้ install กับแพลตฟอร์มข้างบน ที่เป็น ระยะมันจะได้ยังไงเดี๋ยวเราพาดเอาทีหลังได้ครับ
อืม
ใช้เหล็กแผ่นหรือว่าเหล็กฉากพาดเราก็จะ cross ถนนออกมานี่ประมาณสัก 4-5 เมตรแล้วก็จะมาลง channel นี้เดิมเดี๋ยวจะให้น้องๆทำความสะอาดท่อก็จะวิ่งไปตาม คลองคอนกรีตเล็กๆเนี่ย ditch ตัวนี้ครับ วิ่งไปนู่นเลยครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ โอ้พี่เห็นแล้วพูดไม่ออกเลยครับชื่นใจจริงๆเลยอะกับความร่วมมือของสกลนครเนาะ หลวงตาคงมีความสุขมากๆครับอาจารย์
ครับ
<laughs> โอเค ครับเดี๋ยวพี่จะมีประชุมบ่าย 3เดี๋ยวพี่ขอเตรียมนะครับเดี๋ยวจะ record ตรงนี้แล้วก็ส่งให้
ครับ
ผู้เกี่ยวข้องนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
อาจารย์อมรเดชรักษาสุขภาพด้วยนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ
สบายครับพี่ ยิ่งแดดดีโควิดยิ่งหนีครับ
<laughs> โอเคครับผมครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ทุกคนสนุกดีครับน้องๆสนุกดี
ครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสว
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆหน่อยแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ครับชื่นใจมากๆเลยครับผม ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือความคืบหน้านะครับ รายงานโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อมรเดชนวลมณีนะครับรายงานจาก สถานที่ก่อสร้างโรงเรือนหัวร้อยรูนะครับวันศุกร์ที่ 4 มีนาคมนะครับ เราก็ได้พูดคุยนะครับกับอาจารย์ซึ่ง อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ก็เป็นความคืบหน้าความก้าวหน้าโดยภาพรวมนะครับซึ่งเดี๋ยว ช่วงประมาณกลางเดือนนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ บุญมาป้านประดิษฐ์นะครับผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมชลประทานนะครับก็จะ มาดำเนินการติดตั้ง ระบบการให้น้ำชลประทานนะครับปั๊มเครื่องสูบน้ำต่างๆนะครับก็คิดว่าเราจะเสร็จทันนะครับใช้งาน ได้ก่อนวันที่ 22 มีนาคม 2565 นะครับ ก็บันทึกไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับ progress of work ของ งานก่อสร้างนะครับซึ่งกำลังเดินหน้านะครับ ตาม แผน แล้วก็เป็นโครงการที่ได้แสดงนะครับถึงพลัง ที่ ต้องเรียกว่ามากันนะครับจากทุกทิศทุกทางนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันเป็น collaboration อย่างแท้จริงนะครับ แล้วครับพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมสวัสดีครับ